Natural
เฮ้ยเดี๋ยวจันก็จะน้ำท่วมแล้วจะซื้อรถอีกทำไมก็ไม่รู้ไม่ซื้อเรือล่ะ
อืม
อาจารย์ไม่ซื้อเรือเอา
จันจะน้ำท่วมเหรอ
สวัสดีค่ะครูติ๊กสวัสดีค่ะ
ขอต่อขอได้เลยสิ
ช่อง3ไหมคะช่อง3ค่ะช่อง3โหนกระแสค่ะเนี่ยแต่ว่ามันเป็นรายการโหนกระป๋องค่ะคุณขา
ในเพจ
ไม่ใช่ช่อง3บางขุนพรหมนะคะไม่มีแล้วนะคะ
อ๋อแสดงว่าวันนี้ถ้าตัดทีวีปุ๊บแล้วก็ตัด
ก็เข้าเลย
ต่อเลย
ไม่
มันออนไลน์ไม่ใช่เหรอคะพี่นก
ทีวีปุ๊บออนไลน์เสร็จปุ๊บอะเสร็จออนไลน์จากวันนี้สดใช่ไหมก็จะเป็นโหนกระป๋องที่หนูว่าจะ บอกเขา
แต่ของเรามันเป็นออนไลน์ใช่ไหมคะพี่นกเป็นออนไลน์นะคะชมได้
ใช่
ทาง YouTube
ทางเพจ
ทางเพจด้วย YouTube ด้วยใช่ไหมคะออนไลน์ไปชมกันได้เลยนะคะวันนี้
ใช่
ใช่ค่ะวันนี้ไปชมกันได้เลยค่ะ เดี๋ยวรอน้องฟอร์ดมากันนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยค่ะ
นี่
ขอบคุณสำหรับหัวใจนะคะขอบคุณสำหรับการกดติดตามมาแล้วก็ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะขอบพระคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะสำหรับกำลังใจในตอนเช้านะคะจริงๆดิฉันจะต้องออกตั้งแต่ 11 โมงแล้วค่ะแต่ว่าพอดีว่าดารามาสายอะค่ะ นะคะ สวัสดีพี่สุค่ะสวัสดีค่ะ ถกประเด็นแล้ววันนี้ไม่ถกประเด็นค่ะวันนี้ถกเสื้อผ้าค่ะ
อืมเดี๋ยวหลุดอีก
<laughs> วันนี้ เดี๋ยวไปชมดีกว่าค่ะเป็น top secret ค่ะวันนี้เราไม่บอกหรอกค่ะว่าทำอะไรแต่รู้แค่ว่ามันเป็นรายการโหนกระป๋อง
เป็นความรู้
ใช่ค่ะประมาณบ่าย 2 นะคะ
นี่ไงเขาให้มาแล้วเนี่ย key message เนี่ย key point
โหนกระป๋องค่ะ
เสื้อไม่มีอะไรเลย
ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะขอบคุณค่ะ
ไม่สบาย
พี่ก๊อฟมันเหมือนไม่เข้าอ่ะพี่เข้าป่ะ
อ้าวเหรอ
มาให้ดูให้ดูให้
มาแป๊บหนึ่ง
พี่ก๊อฟมันดูแบบ
มันดูตรงข้างในมันไม่เข้านะ
พี่ก๊อฟต้องทำหน้าที่ก่อนนะ
อาจารย์อุ้ยอาจารย์มันมาเยอะแล้วนะคะ
เจ็บไหมอาจารย์
ไม่ใช่แล้วข้างหลังอะพี่รัดได้ป่ะถ้ารัดนะดูมันดูแน่นๆดูมันดูแบบแปลกๆรัดเหรอ
อ๋อใช่เขาใส่ที่รัดมาอาจารย์จะออกเหรอไม่ต้องออก
เอองงเอาออกเลยเอาออกเลย
เหรอ
ไม่ต้องรัดจะได้
โอเคเห็นไหมล่ะตอนนี้เราถือให้แทนนะ
มันจะได้ รู้สึกว่ามันแน่นๆบีบ
ใช่เขาใส่ที่รัดมาแป๊บนึงขอโทษครับ
ๆใช่ป่ะ
ใช่เขาใส่ที่รัดมา
ไม่ต้องรัดครับ
โอเคแป๊บนึงนะคะ
เห็นไหมพี่ก๊อฟนี่ถือไลน์ให้อยู่นะ
ได้ค่ะ
ดูอาจารย์ก่อนนะคะ
หนูรู้สึกว่ามันไม่พอดี
เห็นไหมอาจารย์เขาต้องใช้ให้มันแบบพอดีก็ดูอาจารย์ไปก่อนนะคะช่องพี่ก๊อฟ เพราะว่าเวลาติดต่อแพรรี่เราติดต่อไม่ได้เราก็ตามพี่ก๊อฟก่อน
โอ้ยเป็นใครก็ไม่ได้อยากจะมาออกกันหรอกนะโหนกระแส
โอ้ยน่ากลัว
มาสิ
จริง
แล้วนางก็บอกว่า
มันเป็นรายการที่น่ากลัวนะคะ
ไม่น่ากลัวค่ะ
เป็นรายการที่น่ากลัวมาก
แต่หนูตัดออกเลยค่ะนะแป๊บนึง
มันออกอาจารย์รอแป๊บนึงนะ
มันแน่นไงมันหนีบไงรู้เลยว่า
ใช่ใช่ใช่ค่ะเข้าใจว่าปกติเราจะ
มันหนีบ เรา
ไม่อันนี้เราไม่ล้าง
ไม่รัดเราไม่รัด
แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวฉันขอทำการศัลยกรรม
อันนี้ค่ะถือให้
ผมก่อนนะ
อาจารย์กับพี่ก๊อฟก่อนโหดอกไม้เต็มเลยอะพี่ก๊อฟ
ขอบพระคุณมากนะคะสำหรับดอกไม้ค่ะขอบคุณค่ะ
เขาให้แพรรี่ป่ะ
เขาให้หนูเนี่ยค่ะเป็นกำลังใจให้หนูไลฟ์ จบ
แล้วก็ดึงขยับให้มันเข้าที่เข้าทาง
ได้ครับ เพราะเขารอน้องฟอร์ดกันจริงๆแล้วเนี่ยเขารอฟอร์ดกันเนี่ย
มัน เขาดู energy ยังไม่มานะเพราะว่าแฟนยังไม่มาถึง
ใช่เขาไม่ได้รอน้องก๊อฟหรอกค่ะเขารอฟอร์ด
ก็ผมเรียนแบบก่อน
เดี๋ยวฟอร์ดมานะคะแป๊บหนึ่งตอนนี้น้องฟอร์ดกำลัง
ทำไมอ่ะ แต่เขาก็เหมาะกันนะเคมีเคใจอ่ะ
สบายใช่ไหม เราดูลงให้
ดีขึ้นนะ
แต่ดึงให้มันเข้าที่เข้าทาง
เคมีเคใจของแพรรี่กับฟอร์ดนะน่ารักฟอร์ดเป็นครูเหรอ
โอ้ โอ้
ได้ไหมคะ
พี่ก๊อฟเดี๋ยว
ฮะโอเคแม่บีบไปให้มันเล็กๆหน่อยสวัสดีค่ะ
จับแล้วครอบใหม่ไหม
เอาใหม่เหรอ
ผมว่า
อ่ะก็ได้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 อ่ะงั้นเดี๋ยวต้องไปทางอื่นก่อนไปนี่ค่ะถ่ายนี้ให้ดูก่อนนี่ค่ะนี่ค่ะ tie-in สินค้าก่อนนะคะมันเป็นช่วง
สาว tie-in
tie-in สินค้าค่ะมาจากเราก็ใหม่ที่ต่าง
ว่ามัน ไม่พอ
tie-in กันนะคะ tie-in ค่ะอัญญาค่ะ
พี่ก๊อฟต้องดูข้างในว่าเอาออก
แก้วพลานมัน ตอนนั้นเขาเถื่อค่ะ
tie-in สินค้าก่อนนะคะแป๊บนึง
ช่วงชุลมุน
ถ้าอยากใช้แบบนี้
ถ้าอยากใช้แบบนี้ ไปหาดูเอไปที่อัญญาค่ะ เพราะว่า ขอให้แพรรี่สวยก่อนนะคะ
แป๊บนึงนะคะเป็นช่วง tie-in สินค้าไปก่อนค่ะ
สนใจแก้ว
แก้วพี่นกค่ะพี่นกจัดให้
มา
ครับทุกคน
มันแพงนะทุกคน จริงๆมันแพงมากเลยอ่ะ
เออแล้วแต่อันนี้
เอาไปดูในเว็บไซต์นะคะนี่เราทำพิเศษมาให้ เราถือโอกาส tie-in ไป
เอ๊ะทำไมมันหลุดเนาะ
ก็เพราะเรานั้นออกไม่แต่ว่ามันหลวมปกติแล้วอาจารย์เลย ใช่
มัน
ไม่ถอดอะไรกันนะ
ลื่นๆอย่างข้างหน้ามันเหมือน่ลื่นๆอ่ะ
นี คือคู่กันนะคะ
อ๋อตรงนี้เหรอ
เอามาฝากแพรรี่
เอาไง
เนี่ย
เฮ้ยแต่มันลงมาลึกเลยหรือเป็นแค่ความรู้สึกเปล่า
ถ้าทำแก้วขายจะขายได้ไหม
เออ
มันเป็นแค่ความรู้สึกว่าหรือให้หนูติดกาวเลยไหมล่ะ
ทำแก้วขายจะขายได้ไหม ขายได้
เฮ้ยแต่มันก็ลึกแล้วนะเดี๋ยวติดกาวดีกว่าติดกาวไว้ดีกว่า โอเคค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะพี่ลงขายอาจารย์ได้เลยเดี๋ยวขอติดกาว
หมดเวลาแล้วเหรอหมดเวลา tie-in แล้ว
เอา หมดแล้วค่ะไม่เพราะว่า tie-in สินค้าให้น้อยค่ะในรายการให้รายการมาน้อยค่ะ
ทำไมสวยเร็วจัง
ใช้เวลาน้อยใช่ไหม
ใช่ค่ะซื้อเวลาน้อยเดี๋ยวหนูติดกาวให้
มา กลับมาดูคนสวยต่อทำไมเร็วจังหมดเวลาแล้วว่า
อาจารย์แต่มันลงมาลึกนะหนูว่าน่าจะเป็นแค่ความรู้สึกใช่เนี่ยมันลงมาถึงตรงนี้เลยอ่ะเนี่ยตรงนี้เห็นปะ
โอเคได้ได้ ไม่หนูแค่รู้สึกว่าตรงที่ครอบอะมัน
มา
มันอ่อนๆหรอ
หมดเวลา
ไม่เพราะเมื่อกี้มันดูแน่นไหมแล้วก็เลยรู้สึกว่ามันอย่างนี้ หมดเวลาแล้วค่ะเพราะว่าจริงๆ
ถ้าเอาอันนี้ใส่กระเป๋า
อุ๊ย
คุณระวังหายนะคะ
อืม อืม
ถ้ามันเป็นทองปลอมค่ะไม่เป็นไร ได้ เป็นทองแบบทองไม่มีเกรดนะคะ
ทองสำเพ็ง
ใช่ค่ะมันเป็นทองไม่มีเกรด
เออแน่นหน่อย
มันเป็นทองเกรด
เมื่อกี้มันลื่น
มันเป็นทองเกรดต่ำ
แต่หน้าเนียนเนียนเนาะ
มันเป็นทองเกรดต่ำค่ะอุ้ยเนียนสิคะเขาใช้ประชา
ๆพี่นกหาช่างใหม่ให้หนูแต่งแบบพี่นก
เขาใช้ประชาเลยนะคะหน้าเนียนมาก
เนี่ยถ้าพี่นกหาให้ได้แต่งแบบนี้หนูแม่พี่ก่อน
เออ
เขาใช้ประชาเลยนะคะที่ฉันจะบอก
พี่กอล์ฟไปโฟนนิ่งก่อนถ้าไม่มีทำไงวะเนี่ยครูแพรรี่ไม่มารายการแน่
ก็ หนูถึงว่าต้องมาก่อนไง
งานเข้าเลย
ต้องเขาใช้ประชานะคะคุณค่ะเซ็ตแล้วโอ้โหไม่ใช่บาทสองบาทค่ะเพราะว่า เมื่อก่อนเขาไม่รู้จักหรอกค่ะแต่เดี๋ยวนี้ต้องรู้จักหน่อยนะคะไม่งั้นพื้นผิวหน้ามันจะไม่ได้ค่ะ
ดูแบบ ดูตาดิ
หน้ามันละเอียด
ไหลระยิบระยับเลยอะ
หน้ามันละเอียดเห็นไหมล่ะตรงนี้เพื่อนใช่ไม่น่าละเอียดเพราะรองพื้นค่ะ
เนาะหน้าละเอียด อ๋อ
ไม่ใช่เพราะว่าอี ที่เขาซื้อมาเซ็ตละ 34K หรอกค่ะ
นึกว่าเป็นมิสเวอร์โอปอ
30K
เฮ้ยดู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 
อ๋อ 30K ดิฉันขอโทษค่ะ
ดูค่ะหน้าตาโอ้โหเนี่ยน่ะ
ไหนดูสิ
ในกล้องหลอกไปแบบ
ไม่หลอกค่ะมัน
ใช้ฟิลเตอร์หรือเปล่าตัวเอง
ไม่ได้ใช้ค่ะฟิลเตอร์จริงค่ะ
หน้าสวยนะ
พี่นกแรงมากพี่นกเขาเลย
พี่ต้องออกไปจากช่องหนูค่ะ พี่น้องออกไปก่อนป่ะ
พี่นกแรงมาก
พี่น้องออกไปก่อนค่ะ
ไม่ใช่แล้วก็ไม่ได้หลอกจริงว่ะ
อะไรนะ
ไม่ได้หลอก
ไม่แต่ของจริงดีกว่าในนู้นค่ะ
เออก็จริงไงอันนี้ก็ใจไง
ไม่ของ ไม่เพราะว่าอันนั้นมันเป็น
ทำไมเขาส่งของขวัญให้ก๊อฟเยอะจัง
อุ้ยขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะไม่ต้องส่งมาเยอะแต่ส่งมาก็ดีค่ะมันเป็นกำลังใจให้ดิฉันไลฟ์ต่อ
เออ ทำไมเขาส่งให้เยอะจังโหตั้ง 38K แล้วว่าใจเนี่ย
อุ้ย เลิศจังขอบคุณนะคะทุกคนขอบคุณค่ะ
เออ ตอนนี้
มันเป็นค่าเหนื่อยที่ถือค่ะ
งานการไม่ทำนะมัวแต่ไปถือไลฟ์ให้แพรรี่
อุ้ยแรงมากแป๊บเดียวค่ะแป๊บเดียวเดี๋ยวหนูจะกลับไปถือแล้วว่า
น่ารัก
แป๊บนึงนะคะทุกคน
พร้อมเสิร์ฟพร้อมป้อน
วันนี้ไม่ขายทุเรียนนะคะอยู่2 วันมาทำธุระกรุงเทพ
ใช่ค่ะอยู่ก่อน
วันนี้จะเป็นดาราสาวค่ะ
หนูว่าสูญเสียรายได้ไปประมาณครึ่งล้านเลยนะพี่นก
โหแต่ว่าแพรรี่จะได้มากกว่านั้นนะ
เออโอเคใช่พี่นกค่ะ
เพราะ ใช่เพราะแพรรี่เป็น
สูญเสียไปครึ่งล้านแล้วเดี๋ยววันนี้ก็มาเสียไปอีก10 ล้านค่ะ
10 ล้าน แล้วก็ได้คืนแพรรี่ได้คืน
รถตู้ ดิฉันบอกแล้วให้ซื้อเรือแจวซื้ออะไร
แพรรี่ได้คืน
โอ้ยจะไปซื้อเอาผงเอาผ่านระดับเราขับ MG เหมือนเดิมก็ดีอยู่แล้วค่ะ
ไม่ค่ะเราต้องถูกแล้ว
ให้มันยุบเหมือนเดิมหมดเลย
ให้มันยุบเหมือนเดิมค่ะ
เห็นไหมรอน่ารัก
มีรถหลายคันก็ไม่ใช่ว่าจะดีนะคะ
ถ้ามันเรารู้สึกว่ามันคนที่ไม่เป็นมงคลไปนั่งแล้วอะไรแล้ว
ไว้ตายค่ะระหว่างรถกับสามีเลือกอะไรคะ สามีหลายคนกับรถหลายคันเลือกอะไรดีคะ
โอ้ยมันไลฟ์อยู่นะ
อ๋อเขาช่องดิฉันเป็นช่องอย่างนี้แหละค่ะ
อ๋อเหรอ
รับได้ก็อยู่รับไม่ได้ก็ออกไป <laughs> รับก็ได้อยู่รับไม่ได้ก็ออกไปค่ะ
โอเคไหม
มันคือพลังบวกๆค่ะตอนเช้า
โอเค
เราจะมาเป็นพลังลบอะไรให้มันดูเครียดกันเยอะแยะแค่นี้ก็เครียดกันอยู่แล้วค่ะ นะคะเปิดโหนกระแสค่ะอยากดูอะไรเครียดๆเปิดโหนกระแสค่ะถ้าอยากดูอะไรที่มันดูแบบว่าสนุกสนานก็มาช่องนี้ค่ะ
ดูหน้าพี่ก๊อฟ สวยแล้วเห็นไหมแพรรี่สวยแล้วเห็นไหมสวยแล้ว
แล้วจะทำอะไร โอเค
เออ
รู้เรื่องค่ะเสาเค็มแต่ดี
หมุน
ซอสเปลี่ยนเป็น
เสาเค็มแต่ดีค่ะขอเลยพี่ขอบคุณค่ะ
ซอสมันออกเสียงยังไงอย่างยาสีฟัน
เสาไงเสาไงเสาซอฟเสา
ซอสที่แปลว่าเกลือ
ใช่
เกลือ
เสาเค็มแต่ดี
มันแค่ตกนะ
ดีนะเขาเลือกคนมาเป็นพรีเซนเตอร์แบบเค็มๆดีอ่ะ
เออเค็มเค็มมาจากจันทบุรีเค็ม
ใช่อ่ะ สวัสดีค่ะเดี๋ยวเที่ยงออกค่ะ
ไปแล้วนะหนู
ค่ะพี่นกขอบคุณนะคะแต่ผมทรงเดียวกับฟอร์ดตัดผมทรงเดียวกับกอฟตั้งหากอาจารย์โอเคยังโอเคไหม
เอาพี่น้องไปไหนพี่น้องไปไหนนะพี่น้องไปแล้วเหรอ
วันนี้สวยเนาะ เวลาไม่ใช่เวลาชีใส่สีเข้มมันดูเพียวค่ะทุกคน ใช่เวลาใส่สีเข้มมันจะดูเพียวแต่จริงๆใส่สีอ่อนก็สวย
โอเค
มาถ่ายรายการโหนกระป๋องสวัสดี 1,000 กว่าคนนะคะขอบคุณสำหรับหัวใจขอบคุณสำหรับของขวัญครับ
เราหมดไปอะไรไป
นี่ค่ะวันนี้เราอยู่กับนี่ค่ะซอลเค็มตาดี
โฆษณานะ
อ้าวตายแล้วยังไม่เข้าโฆษณาไม่เข้าของฉันนะคะ
เอาไปไว้ในรถไหม
สวย
เดี๋ยวขอไปเอาทุเรียนก่อนได้ไหม
เขาบอกว่าหน้าตาดูผ่องใสนะอาจารย์อ้าวผ่องสิคะคุณ จะไม่ผ่องได้ไงล่ะคะแฟนเขามาขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ โหนกระแสใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่ อาจารย์ไม่ได้เป็นเพลงนี้มันเป็นเพลงประจำชาติเราไปแล้ว
เป็นเพลงพระราชทาน
จะเอาเป็นเพลงพระราชทานนะคะเลิก
ทรงร้องเพื่อพระราชทานให้ปวงชนชาวไทยได้มีความสุขกัน
เห็นบาลาเห็นบาลามันคือพลังบวก
เป็น พระปรีชาสามารถขององค์พระทูลกระหม่อมท่าน
จบแล้วเรามีความสามารถไหม
แม้ว่าจะทรงมี auto-tune บ้างอะไรบ้างแต่ก็ทรงพระเกษมสำราญ
ใช่ค่ะไม่ว่าจะมี auto-tune หรือไม่มี auto-tune แต่เราก็ทรงพระเกษมสำราญนะคะอ่ะงั้นก็ทรงพระราชงั้นก็ทรงฉันเลยค่ะ
ไม่ต้องส่งค่ะ
เอา
พวกเราไม่ต้องส่งเพราะเราไม่ใช่เจ้า
ของเราไม่ต้องทรง งั้นเราก็เชิญสัตว์ฉันได้เลยค่ะ อุ้ยสวยวันในกล้องสวยจังเลย
แบบอาหารเช้าแบบลูกคุณหนู
ฟอร์ดยังไม่มาเลยค่ะ
อาหารเช้าแบบลูกคุณหนู
แต่ดิฉันคิดว่าน่าจะมาหล่อใครหล่อครับอุ้ยพี่สตังบอกหล่อมากพี่สตังก็ต้องตื่นก่อนนะคะ
เจอกันที่โหนกระแสครับ
เจอกันโหนกระแสค่ะคนหล่อเนี่ยใช้สำหรับพี่สตังแต่คนสวยใช้กับสำหรับแพรรี่ค่ะพี่สตังเราต้องมาเจอกันนะคะ
ตอนที่จะตันที่เคยเป็นลุงมาก่อนนะ
พี่สตังที่เคยเป็นลุกด้วยค่ะเป็นผู้ชายมาก่อนแล้วก็เป็นลุกอะค่ะมีเมียมีลูก2 คน แล้วก็พอพบว่าตัวเองสามารถเป็น กระเทยที่หุ่นล่ำได้ก็เลยเป็นค่ะ แป๊บนึงนะคะกล้องเบลอดิฉันขอเช็ดก่อน โอเคเรียบร้อยค่ะไม่เบลอแล้วเนาะอู้ชัดแจ๋วเลยขอโทษที่ค่ะหายเบลอละ ได้ค่ะวันนี้แบลค่ะวันนี้แบล
เลิกกักแล้วรักก่อนนะเต็ง
เลิกกักและรักก่อนนะเตงแต่ก็น้องก๊อฟเช็ดให้เรียบร้อยแล้วค่ะ สวยสวยสวยมากขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณไม่ชอบก็ออกไปอย่ามาแซะถูกต้องค่ะ
ไปเถอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ใช่พี่ตังเขาแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่สตางค์เขาไม่ได้เขาไม่ได้แท็กพี่สตางค์แต่เขาแท็กใครก็ไม่รู้ที่มาแซะแต่ว่าดิฉันขอไม่อ่านคอมเมนต์ที่แซะนะคะเพราะดิฉันรู้สึกว่าดิฉันบอกไปแล้วว่าช่องดิฉันเป็นช่องที่ไม่เอาพลังลบนะคะ
อ่านหน่อยจะด่าแม่มัน
อะไรนะคะ
อ่านหน่อยจะด่าแม่มัน
ไม่ต้องด่าแม่มันหรอกค่ะมันไม่มีแม่ถ้ามันมีแม่แม่มันก็คงสั่งสอนไปแล้วค่ะ
โอ้ยแรงมากพี่กอบแรงได้อีกนะ
วิตายแล้ว <laughs> อ้าวเราจะไปด่าแม่เขาทำไมล่ะ ถ้าเขาถูกต้องใช่ไหมคะพี่กอฟถูกต้องค่ะถ้าเขามีแม่แม่เขาคงสั่งสอนไปแล้วค่ะหรือไม่ก็อาจจะสั่งสอนแต่ลูกไม่จำค่ะอย่าไปด่าแม่เขาเลยค่ะจะด่า
พี่ก๊อฟกำลังจะบอกว่ามันเป็นลูกพ่อแม่ไม่สั่งสอนนะ
ถูกต้องค่ะถึงสั่งสอนลูกอาจจะไม่จำนะคะดังนั้นก็ด่าที่ตัวมันค่ะพี่สตังค์คะพ่อก็คือพ่อพี่สตังค์บอกคนไหนคือพ่อคะพี่สตังค์
พี่ก๊อฟเนี่ย แต่จากที่พี่ก๊อฟกับพี่จะตังได้กันเนาะพูดตรงๆ
ไม่ใช่ อุ้ยตายแล้วไม่ได้หรอกเพราะเดี๋ยวพี่ดนัยจะด่าหนูเพราะพี่สตังค์กับพี่ดนัยเขาเป็นกิ๊กกัน
ไปพอแล้ว
เลิกกักแล้วรักก่อนนะเตงใช่ไหมคะ <laughs> สวยน่ารักมากขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ยังไม่มาค่ะถามหาแต่น้องฟอร์ดแป๊บนึงนะคะ ตอนนี้ไลฟ์ให้คุณดูคุณแพรรี่ค่ะจะไปดูน้องฟอร์ดก็ไปดูอีกไลฟ์หนึ่งค่ะ เราเล่นค่ะแต่ฟอร์ดกำลังมา น่าจะมาแล้วค่ะเพราะว่าถ้าทุกคนบอกว่าใส่ชุดเหมือนกันก็แสดงว่าก็กำลังออกมาเพราะเมื่อกี้เห็นคุยกับน้องตะอยู่ว่ากำลังมานะคะ ใกล้ออกแล้วค่ะป้าตาใกล้ออกแล้วค่ะเรียกรถแล้วค่ะเรียกรถแล้วนะคะป้าตาไม่ต้องอันนี้นะคะไม่ต้อง ค่ะ คนที่จะมารับไปทำงาน
ได้แล้ว
พี่ก๊อฟน่ารักอะไรให้ดูนะคะค่ะได้ค่ะ ค่ะพี่ก๊อฟแต่งหน้าให้ขอบคุณค่ะ
ตรงนี้แต่งหน้าช้ามาก
วันนี้ <laughs> ผมส่งมาจากลพบุรีนะคะเมื่อเช้าค่ะส่งมา8 โมงถึง10 โมง หัวยังเหม็นไก่อยู่เลยค่ะ
เดี๋ยวนี้ที่หลังๆนี่เหม็นข้าวไก่มากเลย
จริงค่ะนี่ถ้านี่ดีนะที่เราแบบว่าสามารถอยู่ได้ทั้งไก่และอะไรนะคะเพราะว่าถ้าสมมติว่าป้าโอ๊ตขายหมูนี่คือถ้าเป็นอิสลามก็ใส่วิกไม่ได้หรอกนะคะ วันนี้โหนกระแสเรื่องอะไร เดี๋ยวไปติดตามกันในโหนกระแสค่ะแต่ว่ามันเป็นในช่วงโหนกระแสค่ะ
ออนไลน์
มันเป็นออนไลน์ค่ะชื่อโหนกระป๋องค่ะคุณ แต่ว่าเขาดาบผมมาแข่งอาจารย์ไม่ต้องกลัวอาจารย์ดูมันเป็นอันนี้อยู่แล้วมันไม่ฟูเขาเรียกอะไรนะมันเป็นก้อนอยู่แล้ว ไม่ใช่ครับคนละอันครับ สวัสดีครับป้าชื่นสวัสดีครับสวัสดีครับอุ้ยขอบคุณครับป้าชื่นโอ้ยเห็นไหมล่ะให้เขาใส่อันนี้ด้วยขอบคุณนะคะแพรรี่กับฟอร์ดน่ารักใช่ค่ะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราก็ขอเข้าไปในนี้แป๊บหนึ่ง
อ้วนพี่กอบ